สวัสดีค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะ ใกล้จะถึงวันแห่งความรักแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะมารีวิวซีรีส์ หวานๆ น่ารักน่ารักให้เหมาะกับบรรยากาศกันนะคะ <laughs> ซีรีส์เรื่องนี้เราคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักแล้วแหละ และเคยอาจจะเคยดูมาบ้าง ถือว่ามาพูดคุยกันละกันค่ะ ชื่อเรื่องยางลบสื่อรักค่ะ เป็นเอ่อซีรี่ย์วายที่มาจากแดนญี่ปุ่นค่ะ เรื่องราววุ่นๆนี้ได้เริ่มต้นขึ้นในวันสอบ วันนั้นอาโอกิไม่ได้เอายางลบมาด้วย เขาจึงพยายามหายืมจากคนรอบตัว แล้วก็เป็นอาชิโมโตะสาวรักแรกที่เป็นเหมือนนางฟ้าที่ยื่นยางลบให้กับเขา ในขณะที่อาโอกิกำลังปลาบปลื้มความใจดีของนางฟ้าของตนเองอยู่นั้น เขาก็ค้นพบความลับอย่างหนึ่งว่า บนยางลบนั้นมีการเขียนชื่ออิดะคุง หนุ่มสุดฮอตที่นั่งอยู่หน้าเขาไว้บนยางลบด้วย และไอการสลักชื่อเนี่ยก็เป็นที่นิยมในหมู่สาวๆ เวลารู้สึกแอบชอบใครสักคน ยังไม่ทันได้จัดการความนึกคิด อิดะที่นั่งอยู่ด้านหน้าก็ส่งกระดาษข้อสอบมาให้เขา และนั่นก็ทำให้อิดะเห็นชื่อตัวเองบนยางลบ เขาจึงเอ่ยปากถามว่านั่นใช่ชื่อของเขาหรือไม่ อาโอกิพยักหน้ายอมรับ อิดะจึงถามต่อว่ายางลบนี้เป็นของใคร โดยอาโอกิต้องการปกป้องภาพลักษณ์นางฟ้าของอาชิโมโตะ เขาจึงไม่ยอมบอกชื่อของเธอ แต่กลับเอ่ยยอมรับว่ายางลบเนี้ยเป็นของเขาเอง ทำให้อิดะรู้สึกตกตะลึงที่ชื่อของเขาไปอยู่บนยางลบของอาโอกิ และเริ่มคิดสงสัยว่าทำไมถึงเป็นเขาไปได้นะ แม้จะอยู่ห้องเดียวกัน แต่ใช่ว่าทั้งสองจะสนิทกันเสียหน่อย คิดไปคิดมาอิดะก็พบว่า แม้ว่าเขาทั้งสองจะไม่สนิทกัน แต่อาโอกิก็คอยช่วยเหลือเขาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะฝนตกหรือยกของ สำหรับด้านอาโอกินั้นเมื่อสอบเสร็จ เขาก็รีบไปหาอิดะคุง เพื่อที่จะสารภาพความจริงเรื่องยางลบให้อิดะได้ฟัง เมื่อเจอตัวเขาจึงรีบนัดเจอหลังเลิกเรียน แต่แล้วอาโอกิก็ต้องล้มเลิกความคิดที่จะบอกความจริง เมื่ออาชิโมโตะเดินเข้ามาขอร้องตนเอง ว่าอย่าบอกความลับนี้ให้ใครรู้ เพราะเธอยังไม่พร้อมที่จะบอกออกไป แถมลึกๆแล้วเธอยังเชื่อมั่นว่าคนในยางลบนั่นน่าจะมีคนในใจอยู่แล้ว และอีกอย่างเธอก็อยากเพียงแค่มองอยู่ห่างๆเพียงเท่านั้น อาโอกิที่แอบมองเธออยู่ห่างๆเช่นกัน จึงเข้าใจเหตุผลนี้กว่าใคร เขารับปากว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร ดังนั้นตอนที่นัดพบกันในตอนเย็น อาโอกิจึงไม่ยอมบอกความจริงกับอิดะ บนดาดฟ้านั่น อิดะจึงเริ่มสนใจอาโอกิมากขึ้น เลยยอมเปิดเผยความลับอย่างหนึ่งให้อาโอกิได้รู้ นั่นก็คือตลอดชีวิตที่ผ่านมานี้ เขาไม่เคยมีแฟนมาก่อน เขาเลยไม่ค่อยเข้าใจว่าไอ้เรื่องความรักนั่นน่ะ มันคือยังไง อาโอกิเมื่อได้ฟังเรื่องนี้ก็เลยแอบดีใจ เพราะอย่างน้อยอาชิโมโตะก็อาจจะมีหวังในตัวอิดะก็ได้ เขาจึงเอาแต่ถามสเปคกับอิดะ แล้วก็พบว่าสเปคของอิดะมีความคล้ายคลึงกับอาชิโมโตะไม่น้อย ซึ่งแท้จริงแล้ว ไอ้ท่าทางที่ว่านั้นน่ะ อาโอกิเองก็ไม่ได้ต่างจากอาชิโมโตะเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นผมสั้น ตัวไม่สูงมาก เมื่ออิดะได้บอกสเปคตัวเองออกไปแล้ว ก็ถึงตาที่เขาจะถามกลับกับ อาโอกิบ้าง แต่สำหรับอาโอกินั้น เขาบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้มีสเปคเท่าไหร่ แค่ชอบเท่านั้น อิดะจึงได้บอกกับอาโอกิว่า ให้อาโอกิรอฟังคำตอบจากเขาหน่อยนะ เขาขอใช้เวลาคิดสักหน่อย หลังวันจากดาดฟ้าวันงานโรงเรียนก็ใกล้เข้ามาแล้ว เด็กในห้องจึงตั้งใจทำการแสดง และห้องของเขาก็เลือกซินเดอเรลล่าขึ้นมา ทั้งหมดได้แบ่งหน้าที่กัน เมื่ออาโอกิเห็นว่าอาชิโมโตะเข้าร่วมทีมเพื่อทำฉากการแสดง เขาจึงรีบเสนอให้อิดะเข้าร่วมบ้าง แน่นอนว่าเพราะเขาต้องการให้คนทั้งสองใกล้ชิดกันมากขึ้น และเพราะตัวเขาเองก็ทำท่ายกมือขึ้นด้วย แม้เขาจะไม่อยากเข้าร่วมจัดฉาก กลับกลายเป็นว่าเป็นคนร่วมอาสาไปซะอย่างนั้นพร้อมกับอิดะ ในช่วงเวลาของการวุ่นวายนั่นเอง ที่อาโอกิเกิดทำพลาด ทำลายฉากที่เพื่อนได้ทำไว้เสร็จแล้ว อาโอกิตกใจสุดขีด และแล้วเขาก็ได้อิดะเข้าปลอบให้หายตกใจและช่วยเหลือ บอกเลยว่าตอนปลอบเราเองกรี๊ดมาก เพราะว่าเขาลูบหัวกันอย่างแผ่วเบาน่ารักที่สุด หลังๆมานี่ อาโอกิได้มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกับอิดะมากขึ้น นั่นทำให้อาโอกิตกหลุมรักอิดะ คนที่เพียบพร้อมและใจดี ระหว่างทางกลับบ้านในวันหนึ่ง อาโอกิก็ตัดสินใจบอกกับอาชิโมโตะว่าเขาต้องการขอโทษเธอ เพราะว่าตัวเขาเองมีใจให้กับอิดะ เมื่ออาชิโมโตะได้ฟัง เธอก็งุนงงและก็รีบปฏิเสธในทันที เพราะคนที่เธอแอบชอบนั้นน่ะ ไม่ใช่อิดะเสียหน่อย แต่เป็นเพื่อนสนิทของอาโอกิคุง ส่วนชื่อในยางลบนั้นน่ะ ที่ทั้งหมดเข้าใจผิด ก็เพราะว่าเธอได้ใช้ส่วนด้านหน้าของอักษรบางตัวไปแล้ว อักษรตัวนั้นเลยหายไป และปรากฏเหลือเพียงแค่ให้สะกดได้แค่ว่าอิดะเท่านั้น ความเข้าใจผิดนี้เองที่ทำให้อาโอกิโล่งอก อย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องทำร้ายความรู้สึกของอาชิโมโตะ และแล้ววันงานแสดงก็มาถึงทุกอย่างถูกเตรียมพร้อม จะขาดก็เพียงเจ้าชายและซินเดอเรลล่าก็เท่านั้น เพราะนักแสดงทั้งคู่ต่างป่วยจากการซ้อมอย่างหนัก ในห้องลงเสียงให้อาชิโมโตะเป็นคนลงแสดงแทน แต่ว่าเธอก็เขินเกินกว่าจะลงแสดง อาโอกิเห็นดังนั้น เขาจึงเสนอตัวเพื่อไม่ให้อาชิโมโตะต้องลำบากใจ อาโอกิยกมือขึ้นบอกว่าตัวเองจะเป็นซินเดอเรลล่า ทั้งหมดในห้องไม่มีใครไม่เห็นด้วย แถมยังเสนอให้อิดะเป็นเจ้าชายในการแสดงครั้งนี้ หลังการแสดงจบลง เพื่อนๆต่างเอ่ยล้ออาโอกิเล่น จนอาโอกิเริ่มจะโมโห แล้วก็เป็นอิดะเนี่ยแหละที่ออกตัวช่วยเหลืออาโอกิ การกระทำนี้เลยยิ่งทำให้อาโอกิหลงรักอิดะมากขึ้น คะแนนสอบของอาโอกิ วิชาเลขออกมาไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ในกลุ่มเลยเสนอว่าจะไปติวกันที่บ้านของอิดะ เพราะอิดะได้คะแนนเลขที่สูงมาก อาโอกิดีใจและตื่นเต้นที่ในที่สุดเขาก็จะได้ไปเยี่ยมบ้านและห้องของอิดะ แต่ในขณะที่เขากำลังตื่นเต้น เขากลับเห็นว่าอิดะนิ่งเฉยมาก นั่นเลยทำให้อาโอกิหงอยลง ด้วยมีความคิดว่าอิดะคุงคงไม่ได้คิดอะไรกับตนเอง เรื่องหงอยยังไม่จบ เรื่องใหม่ก็เข้ามาทำให้ความรักครั้งแรกของอาโอกิและอิดะปั่นป่วน เมื่อความลับเรื่องยางลบหลุดไปถึงหูของเพื่อนสนิทของอาโอกิ เพื่อนของอาโอกิไม่อยากให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดมากขึ้น เขาจึงรีบลากอาโอกิไปหาอิดะและให้สารภาพซะว่าเรื่องยางลบเป็นเรื่องเข้าใจผิด ยางลบนั้นเป็นของคนอื่น และอาโอกิไม่ได้คิดอะไรกับอิดะทั้งนั้น อาโอกิยองไปพบกับอิดะและอธิบายเรื่องยางลบว่าไม่ใช่ของตนเอง และในขณะที่เขากำลังจะบอกความในใจไปว่า แม้ยางลบจะไม่ใช่ของเขา แต่เรื่องความรู้สึกชอบอิดะเป็นเรื่องจริง แต่อิดะกลับพูดออกมาว่าโชคดีไปนะที่ทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด คำพูดนี้ทำให้อาโอกิไม่กล้าพูดอะไรต่อ เขาจึงได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรมของตัวเอง อาชิโมโตะเมื่อรู้เรื่องทั้งหมด เธอก็ตรงไปหาคนที่เธอชอบพร้อมต่อว่า จนคนที่เธอชอบต้องหันกลับมาหาโอกิ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้ทำให้อาโอกิตกที่นั่งลำบากใช่ไหม เมื่อเรื่องมาถึงตรงนี้ อาโอกิก็ไม่คิดจะปิดบังเพื่อนสนิทอีกต่อไป เขาตัดสินใจบอกกับเพื่อนสนิทตนเองว่าใช่แล้ว ที่ผ่านมาน่ะ เขาได้ชอบอิดะจริงๆ ตอนแรกเขานึกว่าเพื่อนเขาจะรังเกียจที่เขาพูดมันออกไป แต่กลับกลายเป็นว่านอกจากเพื่อนเขาจะไม่รังเกียจแล้ว เพื่อนเขายังสนับสนุน และบอกให้เขาสารภาพรักกับอิดะซะ ในวันทัศนศึกษา อาโอกิตกลงใจสารภาพรักกับอิดะในวันทัศนศึกษา อิดะในวันนั้นได้เปิดใจรับฟังความรู้สึกของอาโอกิ แถมยังตอบรับด้วยการบอกว่าให้ทั้งสองลองมาคบกันดีไหม ฉากนี้นะคะต้องบอกเลยแค่เขากลิ้งลงตกเนินมาด้วยกันเนี่ย ขนาดไม่ได้เห็นทั้งหมดนะ เรายังยิ้มแก้มบานเลยค่ะ หลังจากกลับมาจากทัศนศึกษา ทั้งสองก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากเท่าไหร่ แม้ว่าจะได้ขึ้นชื่อว่าคบกันแล้วก็ตาม อาโอกิจึงเป็นคนเริ่มขอให้อิดะไปทานอาหารกลางวันด้วยกันบนดาดฟ้า ซึ่งอิดะเองก็ยอมทำตามใจอาโอกิด้วยการไปทานข้าวด้วยกัน เพราะได้ติวด้วยกันทำให้คะแนนอาโอกิดีขึ้น แต่ว่ามันก็ยังไม่มากพอที่จะไปใช้สมัครเรียนต่อ อาโอกิจึงเข้าเรียนพิเศษกับอาจารย์ฝึกสอน ด้วยที่อาจารย์ฝึกสอนเป็นกันเองทำให้อาโอกิกล้าที่จะเล่าเรื่องส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องความรักให้อาจารย์ได้ฟัง แต่ที่เขาคาดไม่ถึงนั้นก็คือ อาจารย์ในวันหนึ่งกลับไปรู้มาว่าแฟนที่อาโอกิพูดถึงนั้นคืออิดะ และนั่นทำให้อาจารย์รับไม่ได้และตีตัวออกห่าง อาโอกิที่โดนอาจารย์ปฏิเสธทำให้เสียใจเป็นอย่างมาก แม้ในตอนหลังอาจารย์จะเข้าใจแล้วก็ยอมรับแล้ว แต่เรื่องนี้ก็สร้างแผลในใจให้กับอาโอกิไม่น้อย ดังนั้นเขาจึงได้ขออิดะว่าอย่าบอกเรื่องที่เขาเป็นแฟนกับอิดะให้ใครได้รู้ อิดะในตอนนั้นจึงตกปากรับคำกับอาโอกิ ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น เพราะนอกจากจะได้ทานข้าวด้วยกันแล้ว ทั้งสองยังได้มีโอกาสเปิดใจพูดความในใจ ในช่วงที่อิดะมีการแข่งวอลเลย์บอล ดังนั้นความคับข้องใจในช่วงแรกที่อาโอกิมองว่าอิดะดูเฉยเมย ก็ได้รับความแก้ไข แถมทั้งคู่ยังได้ไปออกเดทด้วยกันที่สวนสนุกด้วย หลังจากไปออกเดทด้วยกัน อาโอกิก็ตั้งใจจะถามความในใจกับอิดะอีกครั้งในงานแสดงไฟของที่โรงเรียน เพราะที่ผ่านมาเป็นเขาที่พยายามเข้าหาเสมอ และที่สำคัญอิดะไม่เคยบอกความในใจของตนเองเลยสักครั้ง อาโอกิเลยไม่รู้ว่าที่ผ่านมาอิดะเพียงแค่ไม่กล้าปฏิเสธ หรือว่ามีใจให้กับตนเองกันแน่ แต่ก่อนจะถึงวันงานแสดงไฟ อิดะก็เข้ามาหาอาโอกิ พร้อมก็บอกว่าตัวเขาได้บอกเพื่อนในทีมไปแล้วนะ ว่าทั้งสองเนี่ยคบกัน เมื่ออาโอกิได้ยินดังนั้นก็โกรธเป็นอย่างมาก อิดะเองเมื่อเห็นเช่นนั้นก็โกรธเช่นกัน เพราะเขาเข้าใจไปว่าอาโอกิอายที่จะต้องบอกกับใครว่าคบกับเขา เมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้อาโอกิจึงตัดสินใจบอกเลิกกับอิดะซะ แต่หลังจากที่ทั้งสองห่างเหินกันได้ไม่นานก็ถึงวันงานดูไฟ ในวันนั้นอิดะมีแข่งพอดี เขาจึงไม่ได้เข้าร่วมงานดูไฟด้วย แต่หลังจากแข่งเสร็จแล้ว อิดะก็ได้รู้ความจริงจากเพื่อนในทีมว่าที่อาโอกิไม่อยากให้ใครรู้ว่าทั้งสองคบกัน นั่นก็เป็นเพราะอาโอกิกลัวว่าอิดะจะโดนเพื่อนล้อ และไม่มีคนเซตบอลให้ เขากลัวว่าอิดะจะถูกรังเกียจ เพราะอาโอกิกลัวมาก จึงได้มาขอร้องกับพวกเขาด้วยตนเอง เมื่ออิดะได้ฟังดังนั้น เขาก็รีบวิ่งไปยังสถานที่จัดงานดูไฟ เพื่อตามหาอาโอกิจนเจอ เมื่อเจอกับอาโอกิแล้ว เขาจึงเอ่ยสารภาพรักกับอาโอกิ อันนี้ก็จะเป็นจบของเรื่องยางลบสื่อรักนะคะ บอกเลยว่าทั้งสิบตอนเนี่ยยิ้มทั้งสิบตอนเลยค่ะ ยิ้มเพราะอะไร เพราะอย่างแรกเลยพระเอกหล่อมาก หล่อไม่ไหว หล่อเดินอยู่ล้ม ส่วนนายเอกของเราก็น่ารักแบบเรายิ้มตามเขาในทุกๆตอนที่เขายิ้มเลยค่ะ สิบตอนสั้นๆเท่านั้นค่ะ ไปดูกันได้นะคะ ยางลบสื่อรักทาง Netflix ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็มีความสุขวันวาเลนไทน์เดย์ค่ะ บ๊ายบาย